จะเฮ็ดจั่งใดวะคือมุนแท้บุ
ฝีมือเมียข่อยติ
ฝีมือเมียข่อยสาวน้อย
โอ้
อืม
สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ มื้อนี้อยู่ ในป่ายางคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ข้าวต้มหัวหงอกกินกันครับ ข้าวต้มโคนเนาะแล้วก็ บางหม่องก็เอิ้นข้าวต้มมัดครับ เพราะอันเฮ็ดข้าวต้มโคนแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นข้าวต้มหัวหงอก กินกัน ครับไปเบิ่งนำกันครับไป
เอา
มาเลยค่ะ บ่มีน้ำดอกเอว่า
เจ้า ชม
โอ้นวลหลายอีหลีตัวนี้
ขูดบักพร้าวขูดบักพร้าว ข้าวต้มหัวหงอก ขูดเองทำเองกินเอง
นักเลงพอ
นักเลงพอ บ่นักเลงดอก
ครับสำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับสำหรับเฮ็ดข้าวต้มมัด หรือว่าข้าวต้มหัวหงอกมื้อนี้แหละครับ ก็มีนี่ครับ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวสารเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวที่มา
แช่น้ำแล้วเรียบร้อย
แช่น้ำแล้ว
มาเรียบร้อยให้มันอ่อนๆนะครับ
เรียบร้อยมา เอิ้นมา แม่นบ่
แม่น <laughs> ภาษาบ้านเราเอิ้นมาข้าว ภาษากลางเพิ่นเอิ้นแช่น้ำอันเดียวกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็
ถั่วดำ
ถั่วดำอันนี้ก็ ต้มสุกแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือกล้วยน้ำว้านี่แหละครับ
กล้วย
กล้วยอีอ่องบ้านเรานี่แหละครับกล้วยน้ำว้า แล้วก็ ใบตอง โอ้ที่ทางนี้
ใบตอง
นี่ครับใบตอง
ใบตองใบตอง
ใบตองไว้สำหรับห่อครับ แล้วก็ตอก
ตอกใบถมัด
ไปทำมัดครับ
มัดมัด
นี่ครับพร้อมแล้วไปเบิ่งวิธีการห่อเลยไปครับ ใส่ข้าวเข้าไปนะครับ ตามด้วยถั่วดำ
ถั่วดำ
แล้วก็
ตามด้วยกล้วย
กล้วยที่เราปาดเรียบร้อยผ่าเป็น ชิ้นเป็นชิ้นแล้วนะครับ เป็นเปียงแล้ว
ห่อ สีขนาด
ง่ายๆนะครับ
ห่อธรรมดาธรรมดา ห่อธรรมดา
ยังมันก็ส่งหน่อยที่รัฐอยู่นี่
ห่อบ่งามก็กินรสเถอะ
ยังมันก็ส่งหน่อยอยู่ปัวที่สองก็ได้เครื่องว่ะทางต้น
บ่งามก็ว่าแต่แซ่บ
เออ
เออแต่นายยังนี่
แซ่บคือเก่า
ว้าวคือออกข้างเดียวดอกยังว่าดีใจมุมด้วย
อันเดียว แม่คนแค่อันเดียว
แต่ว่ากันมันจีบมือแรงปีนมาสู่ต้น
มันอยู่
อยากมาสู่ต้น เบิ่งก่อน ยังว่าบ่เห็นก็แม่เก็มเบี้ยนมีดเอาเฮามันจังออกดีสุดดอก แต่ว่าจะได้ขาย3 เมตร 3 เมตรก็แต่ว่าก็
ปาดซะก่อน
สุกแล้วก็
แต่ว่าฮ้อนๆอยู่ ท่านเย็นอยู่
สดๆร้อนๆ ป้าแล้วก็เฮงได้ป้าเอาน้ำตาลกับอันนี้โรยบ่
ก็บ่
ปาดแล้วก็
คิดว่ามันไกลไป
มะพร้าวกับน้ำตาลโรยเกลือนิดหน่อย
ว่าอยู่ของมัน ทางขึ้นได้ยินบ่ ว่าสิได้ยิน
เกลือนิดหน่อยเนาะ
แก
ชิมมือก่อน สูตรบ่แน่นอน
มะพร้าว คนให้เข้ากันจ้า ให้เข้ากันจ้า
ตอนแรกอุ่นเหียหน่อยไป บ่ได้กรีดยาง
แล้วล่ะบ่อ่ะแซ่บเทใส่ในนี่
ให้คักแต่เนาะนอนมื้อแลงตื่นสวยๆบัด
เทใส่ผ้าถาด
ลูกป้าตื่นสวยจ้า
ยัง มื้อบ่ได้กรีดยางจักก็ตื่นจัก2 โมงเช้า3 โมงเช้า
แท้ๆเรียบร้อยครับผมข้าวต้มหัวหงอก นี่ครับ สีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ พร้อมที่จะรับประทานได้นะครับ เป็นอาหารของหวานว่างก็ได้ครับ
เลยจ้า ชิมค่ะ
อืม
แซ่บบ่ลุง
ครับครับครับ
อืม
งอก จะเฮ็ดจั่งใดวะคือมุนแท้บุ
ฝีมือเมียข่อยติ
ฝีมือเมียข้อย สาวน้อย
โอ้
อืม ลงไปบ่ได้ขี่ไปไกล
โอ้ยคักขนาดนี้
อร่อยค่ะ
ได้เวลาซิมแล้วครับข้าวต้มหัวหงอก
ลมปากก่อน
โหล เป็นจั่งใด
ครับ
แซ่บคัก นี่ครับ ครับผมสำหรับ คลิปข้าวต้มหัวหงอกนะครับก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องโฮมฮัก Channel ครับผม พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ